I am Steve โอเคครับกลับเรามากลับกับช่อง โอเฮสามสามแล้ววันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรก็ได้นะครับ เมื่อกี้เรา เอ่อโอเคเราก็ไปเรื่องแบบกันเลยครับ ขวาร้ายซ้ายดีขวาดีซ้ายร้ายขวาร้ายซ้ายดี แล้วจะมี อี พี สองด้วยนะครับ แต่คลิปก่อนเราไม่มี อี พี สอง คลิปนี้ต้องมี เราขอสีม่วง วันหน้าใครจะเอาสีอะไร สีเหลืองไหม อะไรอะ อะไรวะอะไรวะ ลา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 วะ ตอนนี้ช่วงตอนนี้วะ ตอนนี้แบบเขาก็ เปิด ในโรงภาพยนตร์แล้วนะผมจะไปดู ก็คือไอ้นั่นเหรอไอ้ไมน์คราฟภาคใหม่ ลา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 วะชิเชเชเชเกน ตีฟ้าชีจะเฮชีเดเก อูอามาที่จะเกลาเดสเก อีเตงฟาเกลาลาบะ ไปกันเลย วะ ไปกันต่อ ไม่ต้องพูดมากปริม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  โอ๊ย ไปกันต่อ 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 ฉันอยากมีคอมเหมือนคนดังบ้าง แต่แม้ฉันจะไม่มีคอมหรือจะมีคอมอุ๊ย ความลับ ที่ไม่มีใครอาจรู้ แต่ฉันเป็นคนเดียวที่อาจรู้ นั่นไง ความลับ อุ๊ยเกือบ อุ๊ย ตาย เอี้ยวเอี้ยว อ๊ะ ใครบังอาจ มาบอกว่าฉันกาก ฉันเนี่ย เก่งสุดแล้ว เก่งกว่าใคร ฉันเก่งที่สุดในโลก ไม่มีใคร บอกฉันกากได้ โอเค ไปกันต่อ ไปโอ๊ย ไปกันต่อเว้ย ไปไงอะ ผมต้องไปจริงๆใช่ไหมทุกคน อุ้ย <coughs> พิมพ์ปึ๊บ ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เราเล่นออบบี้ ก็หลายครั้งแล้วนะที่เราเล่นออบบี้ แต่ไม่มีใครดูสักคนเลยอ่ะ ใครที่ผ่านใครที่มาเจอแบบผมนะครับ อันนี้ไปยังไงวะเนี่ย นายไปได้ไหม เฮ้ยอะไรวะ มันมากจัดมาก อุ้ย อันนี้คืออะไร เราคำนวณผิด ก่อนอุ้ย อุ้ยยังไม่ขาดคำเลยทุกคน โอ๊ย ลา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 วู จะตาย ฉัน จะตาย นายไปได้ไง ตายตายกลับไปเด็กปัญญาอ่อน โอ๊ะ นายบอกฉันที นาย ไปได้ไง นายตกอยู่แล้วใช่ไหมผู้หญิง อุ๊ย โคตรง่ายเลยทุกคน เดี๋ยวว่ามีความลับมันด้วย โอเคครับเกมนี้ไม่มี อี พี สองครับ อุ้ย อะไรวะ หวังว่าอันนี้ก็จะไม่ยากเหมือนอันนั้นนะครับ ผมคาดเดาไว้ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค ปิดคลิปเลยแฮะล้อเล่นล้อเล่น โอ้ ฉันจึง งะ เกือบ อาจจะ อาจจะสนุก อุ้ย อุ้ยอุ้ยฉัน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  โอ้ my god คลิปนี้อัดกี่นาที เขาบอกว่าไปไปทางนี้โอเคไปกันเลยไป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 ติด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 งัดขยัดอุ้ย ฮู้ฮู้ โอเค โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า ไหนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง ทุกคนตาบอด ไม่เห็นผมหรอก อุ้ย ถ้าคุณเห็น คุณไม่ใช่คนครับ แต่ถ้าคุณไม่เห็นนั่นแหละ คุณคือคุณ เมื่อกี้คุณไม่เห็นใช่ไหมเพราะผมไม่ได้ตกเอ้ยไปไปลิ้นมันเผยพูดครับ <gasps> อุ้ยตายแน่ โอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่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  ฉันไม่ตายหรอกนะ อุ้ย โอเคงั้นขอจบเพียงเท่านี้เลย ใครเต้นด้วย อ๋อคนนี้บริจาคผมบริจาคด้วย เฮ้ย I am Steve บ๊ายบาย.